เคยสงสัยกันไหมว่าไสยศาสตร์ไทยเกิดขึ้นมาได้ยังไง สวัสดีครับ และตอนนี้อยู่กับประวัติศาสตร์ ป .สาม วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเดินทางดำดิ่งลงไปในรากเหง้าของความเป็นไทย ในมุมที่ลึกลับที่สุด ซับซ้อนที่สุด และอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด เรากำลังจะคุยกันเรื่องไสยศาสตร์ครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ว่าในขณะที่เรากำลังอยู่ในยุคของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เราใช้สมาร์ทโฟน ห้าจี เรากำลังจะส่งยานไปดวงจันทร์ แต่ในขณะเดียวกัน หน้าฟีดโซเชียลมีเดียของเราก็เต็มไปด้วยวอลเปเปอร์สายมู ตารางสี เสื้อมงคล หรือข่าวการบวงสรวง เปิดกล้องละครที่ต้องดูฤกษ์ยามอย่างเคร่งครัด คำถามที่น่าสนใจคือทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงไม่เคยหายไป ทำไมประเทศที่ดูทันสมัยอย่างไทย ถึงยังมีศาลพระภูมิอยู่หน้าตึกระฟ้า และทำไมเราถึงแขวนพระเครื่องราคาหลักล้านไว้บนคอ วันนี้ประวัติศาสตร์ ป .สาม จะพาเพื่อนๆไปถอดรหัสไสยศาสตร์ไทยแบบถึงลูกถึงคน เราจะไม่มานั่งเล่าเรื่องผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ แต่เราจะมาผ่าตัดโครงสร้างความเชื่อนี้ด้วยมีดหมอทางประวัติศาสตร์และมนุษยวิทยา เราจะไปดูว่าไสยศาสตร์ไทยไม่ใช่แค่เรื่องงมงาย แต่เป็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีทางใจที่บรรพบุรุษของเราสร้างขึ้นเพื่อต่อสู้กับความกลัวและความไม่แน่นอนของชีวิต เราจะไปหาคำตอบว่าผีคืออะไรในมุมมองของคนโบราณ พราหมณ์เข้ามาเปลี่ยนผีให้เป็นเทพได้อย่างไร และพุทธศาสนาเข้ามาจัดการกับระบบความเชื่อเดิมนี้แบบไหน จนกลายเป็นส่วนผสมที่แยกไม่ออกเหมือนกาแฟ ทรี in วัน ในแก้วเดียว และเราจะเดินทางจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่คนยังกราบไหว้ต้นไม้ มาสู่ยุคอาณาจักรที่เต็มไปด้วยพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และจบลงที่ยุคดิจิทัลที่ไสยศาสตร์กลายเป็นพุทธพาณิชย์ ก่อนที่เราจะไปร่ายคาถา เราต้องมาทำความเข้าใจคำศัพท์กันก่อนครับ คำว่าไสยศาสตร์มาจากภาษาบาลีสันสกฤตว่าไสยรวมกับศาสตร์ ไสยหรือเสยยะ แปลว่าการนอนหรือสิ่งที่ประเสริฐน้อยกว่า ส่วนศาสตร์คือความรู้ ดังนั้นความหมายตรงตัวของไสยศาสตร์ในมุมมองของพุทธศาสนาเถรวาทคือ ศาสตร์ของคนหลับ หรือวิชาที่ไม่ได้นำไปสู่ความตื่นรู้หรือนิพพาน เป็นวิชาทางโลกที่มุ่งหวังผลดลบันดาลความร่ำรวยหรืออำนาจ แต่ในมุมมองของนักมนุษยวิทยา ไสยศาสตร์คือระบบความรู้หรือภูมิปัญญาที่มนุษย์ใช้จัดการกับอำนาจเหนือธรรมชาติ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองต้องการ เพื่อนๆต้องเข้าใจบริบทของคนโบราณก่อนนะครับ ในยุคที่ยังไม่มีกรมอุตุนิยมวิทยา ไม่มีโรงพยาบาล และไม่มีตำรวจ โลกใบนี้เต็มไปด้วยอันตรายและความไม่แน่นอน ฝนจะตกไหม ไฟจะไหม้ป่าหรือเปล่า โรคระบาดจะมาเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านี้คือความเครียดของคนโบราณ ดังนั้นไสยศาสตร์จึงทำหน้าที่เป็นเทคโนโลยีในการควบคุมสิ่งแวดล้อมครับ การเต้นรำบูชาผีฟ้าเพื่อให้ฝนตก ก็คือการพยายามควบคุมสภาพอากาศ การสักยันต์หนังเหนียวก็คือการสร้างกรอบป้องกันภัยส่วนบุคคล นี่คือฟังก์ชันหรือหน้าที่ของไสยศาสตร์ที่ทำให้สังคมอยู่รอดมาได้ ถ้าเปรียบความเชื่อไทยเป็นขนมชั้น ชั้นล่างสุดที่หนาที่สุดและเก่าแก่ที่สุดคือศาสนาผีหรืออนิมิซึม ก่อนที่ศาสนาพราหมณ์และพุทธจะเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิ คนในดินแดนแถบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนมอญ คนขอม ล้วนแต่นับถือผีทั้งสิ้นครับ ผีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงวิญญาณคนตายที่มาหลอกหลอนอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงพลังอำนาจที่สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติ ผีป่า ผีเขา ผีน้ำ ผีนา ผีบรรพบุรุษ ทุกอย่างมีเจ้าของ มีผู้ดูแล คนโบราณเชื่อว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของโลก แต่เรามาขออาศัยอยู่ ดังนั้นเราจึงต้องมีการเซ่นไหว้เพื่อขออนุญาตและขอความคุ้มครอง และแนวคิดที่สำคัญที่สุดของคนไทยคือเรื่องขวัญครับ ขวัญไม่ใช่วิญญาณแบบฝรั่งนะครับ แต่ขวัญคือพลังชีวิตที่สิงสถิตอยู่ในสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ขวัญของคนมี สามสิบสอง ขวัญประจำอวัยวะต่างๆ ถ้าขวัญอยู่กับเนื้อกับตัว เราจะแข็งแรงและมีความสุข แต่ถ้าขวัญหนีดีฝ่อหรือขวัญหาย เราจะเจ็บป่วยและโชคร้าย ดังนั้นพิธีกรรมแรกเริ่มของไสยศาสตร์ไทยจึงไม่ใช่การร่ายมนต์คาถาภาษาบาลี แต่คือการเรียกขวัญหรือสู่ขวัญ การผูกข้อมือด้วยฝ้ายสีขาวคือสัญลักษณ์ของการกักเก็บพลังชีวิตให้อยู่กับตัว นี่คือรากฐานที่ลึกที่สุดที่ยังคงอยู่ในประเพณีไทยทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานบวช หรือตอนที่เราไม่สบาย ต่อมาในช่วงต้นพุทธศตวรรษหรือประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว ได้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อพ่อค้าและนักบวชจากอินเดีย เดินทางข้ามมหาสมุทรมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิ สิ่งที่พวกเขานำมาด้วยคือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเป็นศาสนาที่มีระบบระเบียบ มีคัมภีร์พระเวท มีเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่อย่างพระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม และมีเวทมนต์คาถาที่เป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์ คนพื้นเมืองในตอนนั้นตื่นตาตื่นใจมากครับ จากเดิมที่ไหว้ผีป่าผีเขาที่มองไม่เห็น พอเจอพราหมณ์ที่มีบทสวดไพเราะ มีพิธีกรรมที่อลังการ มีรูปปั้นเทพเจ้าที่สวยงาม มันเหมือนการอัปเกรดระบบปฏิบัติการทางความเชื่อ พราหมณ์ไม่ได้เข้ามาทำลายผีครับ แต่เข้ามาจัดระเบียบผีให้มีชนชั้น โดยยกย่องเทพเจ้าจากอินเดียให้อยู่สูงสุด และลดระดับผีพื้นพื้นเมืองให้กลายเป็นบริวารหรืออารักษ์ ไสยศาสตร์ไทยในยุคนี้จึงเริ่มมีความซับซ้อนขึ้น เริ่มมีการใช้ยันต์ที่ดัดแปลงมาจากอักขระอินเดีย เริ่มมีการใช้คาถาอาคมที่เป็นภาษาสันสกฤต ผสมกับคำพื้นเมือง และเริ่มมีแนวคิดเรื่องไสขาวไสดำเกิดขึ้น ไสขาวคือวิชาสายเทพเพื่อการรักษาป้องกันตัวและสิริมงคล ส่วนไสดำคือวิชาสายมารเพื่อการทำร้ายทำเสน่ห์ยาแฝดหรือการควบคุมวิญญาณ ซึ่งมักจะถูกเชื่อมโยงกับพระเวทฝ่ายอาถรรพ์ของอินเดีย เลเยอร์ที่ สาม พุทธศาสนาและการปรองดอง เมื่อพุทธศาสนาเข้ามา ศาสนานี้ไม่ได้เน้นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่เน้นเรื่องกรรมและการหลุดพ้น ในทางทฤษฎี พุทธกับไสยน่าจะขัดแย้งกันเหมือนน้ำกับน้ำมัน เพราะพุทธสอนให้ใช้ปัญญาและพึ่งตนเอง แต่ไสยสอนให้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ในทางปฏิบัติ สังคมไทยเก่งเรื่องการผสมผสานครับ คนไทยไม่ได้ทิ้งผีไม่ได้ทิ้งพราหมณ์ แต่เอาพระพุทธเจ้ามาวางไว้ยอดสุดของเจดีย์ ความเชื่อเราไหว้พระพุทธรูปในโบสถ์แต่เราก็ตั้งศาลพระภูมิไว้หน้าบ้าน และเราก็ยังเลี้ยงผีปู่ย่าในวันสงกรานต์ พระสงฆ์ในสมัยโบราณก็ต้องปรับตัวครับ เพื่อที่จะเผยแผ่ศาสนาให้ชาวบ้านเข้าใจ ท่านจึงต้องยอมรับบทบาทของหมอพระ หรือเกจิอาจารย์ที่นอกจากจะสอนธรรมะ แล้วยังต้องทำหน้าที่ปัดเป่ารดน้ำมนต์และปลุกเสกของขลัง เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้ชาวบ้านในยามยากลำบาก ไสยศาสตร์ไทยจึงกลายสภาพเป็นพุทธคุณ คือการใช้อำนาจของพระรัตนตรัยมาผสมกับคาถาอาคม เพื่อผลในทางคุ้มครองป้องกัน ก่อให้เกิดวัตถุมงคล พระเครื่องและตะกรุดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของไทย เราได้เห็นโครงสร้าง สาม ชั้นของความเชื่อไทยแล้วนะครับ ศาสนาผีคือรากฐานที่ยึดโยงกับธรรมชาติ ศาสนาพราหมณ์คือโครงสร้างพิธีกรรมและเวทมนต์ และศาสนาพุทธคือร่มใบใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งหมดไว้ด้วยกฎแห่งกรรม นี่คือที่มาของคำว่าไสยศาสตร์ในแบบไทยๆ ที่ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องมนต์ดำ แต่หมายถึงวิถีชีวิตที่คนไทยใช้จัดการกับโลกที่มองไม่เห็น ต่อไปเราจะไปลงลึกในรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นและสยดสยองกันครับ เราจะไปดูประเภทของไสยศาสตร์ว่ามีกี่แขนง วิชาคงกระพันชาตรี หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า เขาทำกันอย่างไร และมีทฤษฎีอะไรอธิบาย เราจะไปคุยเรื่องเสน่ห์ยาแฝด การทำคุณไสยใส่กัน ฝังรูปฝังรอย ว่ามันมีกลไกทางจิตวิทยาอย่างไร และเราจะไปเจาะลึกเรื่องผีตายโหง การเลี้ยงกุมารทอง และการใช้วัตถุอาถรรพ์อย่างน้ำมันพราย ว่าทำไมของที่น่ากลัวที่สุด ถึงกลายเป็นของที่คนแสวงหามากที่สุด หลังจากที่เราเห็นโครงสร้างความเชื่อไปแล้ว คราวนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดของวิชาที่ฮิตที่สุด และเป็นภาพจำของชายไทยโบราณ นั่นคือวิชาคงกระพันชาตรี ในสมัยก่อน ผู้ชายไทยต้องถูกเกณฑ์ไปรบหรือต้องเดินทางไกล ต้องฝ่าป่าเขาและโจรผู้ร้าย ความปลอดภัยในชีวิตต่ำมากครับ สิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดคือเกราะที่จะทำให้พวกเขามั่นใจว่าจะรอดกลับมาหาลูกเมียได้ คงกระพันคือการทำให้ร่างกายทนทานต่ออาวุธ ฟันแทงไม่เข้า ส่วนชาตรีหมายถึงความคล่องแคล่วว่องไวหรือแคล้วคลาด เครื่องมือสำคัญของวิชานี้คือการสักยันต์ครับ ยันต์หรือยันตระมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าเครื่องกลไกหรือผังสำหรับทำสมาธิ แต่ในบริบทไทย ยันต์คือการนำอักขระขอมและตัวเลขมงคล มาผูกเป็นรูปทรงเรขาคณิต หรือรูปสัตว์หิมพานต์อย่างเสือเผ่นหนุมาน หรือหมูเขี้ยวตัน ในทางมนุษยวิทยากายภาพ การสักยันต์คือพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านที่เปลี่ยนเด็กชายให้กลายเป็นนักรบครับ ความเจ็บปวดระหว่างการสักคือการทดสอบจิตใจ และลวดลายบนผิวหนัง คือเครื่องแบบที่แสดงสังกัดว่าคุณเป็นศิษย์สำนักไหน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าอิทธิฤทธิ์คือจิตวิทยาเบื้องหลังครับ คนที่สักยันต์หรือพกเครื่องรางจะมีความมั่นใจในตนเองสูง เมื่อเขาเชื่อว่าเขาหนังเหนียว เขาจะกล้าหาญไม่เกรงกลัว และความไม่กลัวนี้แหละครับ ที่ทำให้ในหลายสถานการณ์ เขาสามารถต่อสู้และเอาชนะศัตรูได้จริง ๆ มันคือฤทธิ์ยาหลอกที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเปลี่ยนสรีระวิทยาของร่างกายให้หลั่งอะดรีนาลีน และทนทานต่อความเจ็บปวดได้ชั่วขณะ ส่วนเมตตามหานิยม เสน่ห์ที่สร้างได้ตรงข้ามกับสายบู๊คือสายบุญที่เรียกว่าเมตตามหานิยมครับ วิชานี้ไม่ได้เน้นความเหนียว แต่เน้นการเป็นที่รัก การค้าขายดี และการเจรจาต่อรอง สัญลักษณ์ที่นิยมคือสาลิกาลิ้นทอง หรือณหน้าทอง พิธีกรรมลงณหน้าทองที่เอาแผ่นทองคำเปลวมาแปะที่หน้าผากแก้มลิ้นแล้วท่องคาถา จริงๆ แล้วมันคือการเสริมบุคลิกภาพครับ ในทางจิตวิทยา คนที่ผ่านพิธีกรรมนี้มาจะรู้สึกว่าตัวเองมีของดี จะยิ้มแย้มแจ่มใส มั่นใจในการพูดจา และเมื่อเรายิ้มแย้ม คนรอบข้างก็จะยิ้มตอบและอยากคุยด้วยโดยอัตโนมัติ นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดทางจิตวิทยาแบบพื้นฐานเลยครับ ไสยศาสตร์ทำหน้าที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้คนคนนั้นกล้าที่จะแสดงเสน่ห์ของตัวเองออกมา ทีนี้เรามาเข้าสู่โซนอันตรายกันบ้างครับ นั่นคือไสยดำหรือมนต์ดำ สิ่งที่คนไทยกลัวและโหยหามากที่สุดในหมวดนี้ คือเสน่ห์ยาแฝดหรือการทำของใส่ให้คนรักคนหลง คำว่าแฝดในที่นี้สันนิษฐานว่ามาจากคำว่าแฝดกัน หรือติดกันแน่นเหมือนฝาแฝด วิธีการทำเสน่ห์ยาแฝดแบบโบราณนั้นสกปรกและอันตรายมากครับ มักจะใช้วัตถุอาถรรพ์จากร่างกาย เช่นเส้นผม เล็บ หรือของเหลวจากร่างกาย ผสมกับว่านยาและผงอาถรรพ์ให้เป้าหมายกิน ในทางวิทยาศาสตร์ การกินสิ่งปฏิกูลเหล่านี้เข้าไป อาจทำให้เกิดอาการมึนงง ป่วยไข้ หรือสติฟั่นเฟือน ซึ่งคนโบราณอาจตีความอาการเหม่อลอยนี้ว่า โดนของหรือหลงไหลได้ปลื้ม แต่ในทางสังคมวิทยา การทำเสน่ห์สะท้อนถึงความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ และสถานะทางอำนาจของผู้ทำครับ ส่วนใหญ่ผู้ที่หันมาพึ่งไสยศาสตร์ด้านนี้ มักจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เช่นเมียน้อย หรือคนที่แอบรักเขาข้างเดียว เมื่อไม่สามารถเอาชนะใจด้วยวิธีปกติได้ จึงต้องใช้อำนาจเหนือธรรมชาติเข้ามาบังคับเจตจำนงของอีกฝ่าย มันคืออาชญากรรมทางจิตวิญญาณครับ เพราะมันคือการพยายามครอบงำจิตใจผู้อื่น โดยที่เขาไม่ยินยอม อีกวิชาหนึ่งที่คล้ายกับตุ๊กตาวูดูของตะวันตก คือการฝังรูปฝังรอย พิธีกรรมนี้ใช้วิธีปั้นหุ่นขี้ผึ้งเป็นรูปคนที่เราต้องการ กระทำเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด ใส่ลงไป แล้วมัดตราสังหรือตอกตะปู เพื่อให้คนคนนั้นเจ็บปวดหรือให้รับให้หลง หลักการทำงานของมันคือเวทมนต์แบบความคล้ายคลึง ตามทฤษฎีของเซอร์เจมส์เฟรเซอร์ นักมนุษยวิทยาชื่อดัง ทฤษฎีนี้บอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะส่งผลถึงกัน ถ้าเราทำร้ายหุ่นจำลองตัวจริงก็จะเจ็บด้วย แม้ในทางฟิสิกส์จะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ผลทางจิตวิทยานั้นรุนแรงครับ ถ้าเหยื่อรู้ตัวว่าโดนทำของใส่ เขาจะเกิดความเครียดวิตกกังวลจนล้มป่วยได้จริง ๆ ที่เรียกว่า nocebo effect ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามของ placebo คือความเชื่อด้านลบทำให้ร่างกายแย่ลง มาถึงเรื่องที่น่าขนลุกที่สุดครับ คือการใช้วัตถุอาถรรพ์จากศพ โดยเฉพาะผีตายโหง คนไทยเชื่อเรื่องความเฮี้ยนครับ ยิ่งตายโหงตายทั้งกลม ตายด้วยความอาฆาต พลังงานทางวิญญาณจะยิ่งแรงกล้า หมอผีสายดำจึงนิยมนำชิ้นส่วนศพเหล่านี้มาทำเป็นเครื่องราง หรือสกัดเป็นน้ำมันพราย น้ำมันพรายคือน้ำเหลืองที่ได้จากการลนไฟใต้คางศพผีตายทั้งกลม เชื่อกันว่ามีฤทธิ์รุนแรงที่สุดในการทำเสน่ห์ดีดใส่ใคร คนนั้นจะหลงจนโงหัวไม่ขึ้น ทำไมต้องเป็นผีตายทั้งกลม เพราะมันคือตัวแทนของความปรารถนาที่ไม่ได้รับการเติมเต็มครับ แม่ที่ตายขณะมีลูก คือความอาลัยอาวรณ์ขั้นสุด พลังงานนี้จึงถูกนำมาใช้เพื่อดึงดูดความรักและความผูกพัน ในมุมมองนักวิชาการ นี่คือการจัดการกับความตายแบบหนึ่งครับ แทนที่จะปล่อยให้ศพที่ตายผิดธรรมชาติ กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวและควบคุมไม่ได้ หมอผีใช้วิธีการทางไสยศาสตร์ เพื่อควบคุมและใช้งานพลังงานนั้น เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นอำนาจ เรื่องสุดท้ายในส่วนนี้คือกุมารทองครับ วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน สะท้อนภาพการกำเนิดกุมารทองได้ชัดเจนที่สุด คือการผ่าท้องศพเมีย เพื่อเอาลูกมาย่างไฟ และปลุกเสกให้เป็นลูกกรอก นี่คือสุดยอดของความโหดร้ายและความรักในเวลาเดียวกัน กุมารทองพัฒนามาจากการบูชาผีบรรพบุรุษที่คอยดูแลลูกหลาน แต่ย่อส่วนลงมาเป็นผีเด็กที่เลี้ยงง่ายว่านอนสอนง่าย และให้คุณทางด้านโชคลาภ การเลี้ยงกุมารทองสะท้อนวัฒนธรรมอุปถัมภ์ของไทยครับ เราเลี้ยงเขาให้ข้าว น้ำ ขนมของเล่น เพื่อแลกกับการให้เขาช่วยเฝ้าบ้าน ช่วยเรียกลูกค้าหรือช่วยบอกหวย มันคือความสัมพันธ์แบบวินวินระหว่างคนกับผี ในปัจจุบัน กุมารทองเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นตุ๊กตาลูกเทพ ซึ่งตัดทอนความน่ากลัวของซากศพออกไป เหลือไว้เพียงตุ๊กตาน่ารักน่ารัก แต่ฟังก์ชันการใช้งานยังเหมือนเดิมครับ คือเป็นที่พึ่งทางใจและเพื่อนคลายเหงาในสังคมเมืองที่โดดเดี่ยว เราได้เห็นความหลากหลายของไสยศาสตร์ไทยครับ ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องงมงายไร้สาระ แต่มันตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทั้งสิ้น ความมั่นคงปลอดภัยคือคงกระพัน ความรักและการยอมรับคือเมตตามหานิยม และเสน่ห์ความมั่งคั่งและโชคลาภคือกุมารทอง และการเลี้ยงผี มันคือกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อน ที่ช่วยให้คนไทยในอดีตและปัจจุบัน สามารถรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตได้ เราได้เห็นความขลังและความน่ากลัวของไสยศาสตร์โบราณ แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไสยศาสตร์ไม่ได้หายไปไหนครับ มันแค่เปลี่ยนหีบห่อหรือ repackaging ใหม่ให้ทันสมัยและเข้าถึงง่ายขึ้น ในชื่อที่เราคุ้นหูกันว่า มูเตลู คำว่ามูเตลู เดิมทีมาจากชื่อภาพยนตร์อินโดนีเซีย แต่คนไทยเอามาใช้เรียกการบูชาเครื่องรางของขลัง และการขอพรเทพเจ้าแบบรวมๆ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและคนวัยทำงาน สิ่งที่น่าสนใจคือ มูเตลูตัดทอนความน่ากลัว ความสกปรก และพิธีกรรมที่ยุ่งยากออกไปครับ เหลือไว้เพียงความสวยงามและความสะดวกสบาย เราเห็นกำไลหินมงคลที่ออกแบบเหมือนเครื่องประดับแฟชั่น เราเห็นวอลเปเปอร์หน้าจอมือถือที่เสริมดวงตามราศี เราเห็นการดูดวงออนไลน์ผ่านซูม ทั้งหมดนี้คือการปรับตัวของไสยศาสตร์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ในเชิงเศรษฐศาสตร์ไสยศาสตร์ได้กลายเป็นอุตสาหกรรมความเชื่อที่มีมูลค่ามหาศาลครับ มีการประเมินว่าเงินหมุนเวียนในธุรกิจวัตถุมงคล และการพยากรศาสตร์ในไทย สูงถึงหลายหมื่นล้าน หรืออาจแตะแสนล้านบาทต่อปี วัดหลายแห่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศรัทธา มีการสร้างรูปปั้นยักษ์พญานาคหรือไอ้ไข่ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและเงินบริจาค จนเกิดคำถามเรื่องพุทธพาณิชย์ หรือการหากินกับศาสนา นักสังคมวิทยามองว่านี่คือกระบวนการทำให้เป็นสินค้า หรือ commodification ของความศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาถูกเปลี่ยนให้เป็นสินค้าที่มีราคาค่างวด มีการปั่นราคาพระเครื่องเหมือนหุ้น มีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์รีวิวเครื่องราง แม้ด้านหนึ่งจะดูเสื่อม แต่ในอีกด้านหนึ่งมันคือการกระจายรายได้สู่ชุมชนครับ ชาวบ้านรอบวัดมีรายได้จากการขายดอกไม้ธูปเทียน อาหาร และของที่ระลึก เศรษฐกิจฐานรากถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่ออย่างปฏิเสธไม่ได้ คำถามสำคัญคือ ในยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าทำไมคนยังพึ่งพาไสยศาสตร์ คำตอบคือ วิทยาศาสตร์ตอบโจทย์เรื่องกายภาพได้ดีครับ แต่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องความไม่แน่นอน และความหมายของชีวิตได้ดีพอ หมอรักษาโรคได้ แต่หมอบอกไม่ได้ว่าทำไมเราถึงโชคร้ายป่วยเป็นมะเร็ง นักเศรษฐศาสตร์วิเคราะห์ตลาดหุ้นได้ แต่บอกไม่ได้ว่าทำไมเราถึงซื้อหวยไม่ถูก ไสยศาสตร์จึงเข้ามาเติมเต็มช่องว่างทางจิตใจตรงนี้ มันทำหน้าที่เป็นยาคลายเครียดทางสังคม ช่วยให้คนมีความหวังและกำลังใจในการใช้ชีวิต ท่ามกลางความผันผวน สุดท้ายนี้ไสยศาสตร์ไทยคือดาบสองคมครับ ในด้านบวกมันคือรากเหง้าทางวัฒนธรรม คือศิลปะ คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นกุศโลบายให้คนทำดี แม้จะหวังผลก็ตาม แต่ในด้านลบมันคือความงมงายที่ทำให้คนขาดเหตุผล ถูกหลอกลวง เสียทรัพย์สิน และอาจนำไปสู่การก่ออาชญากรรมหากหมกมุ่นเกินไป บทเรียนที่เราควรได้รับจากการเดินทางในวันนี้คือ เราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธไสยศาสตร์ครับ แต่เราควรทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ มองให้เห็นถึงที่มาที่ไป และกลไกการทำงานของมัน ใช้ไสยศาสตร์เป็นเครื่องปรุงรสให้ชีวิตมีสีสัน แต่อย่าใช้เป็นอาหารหลักจนลืมใช้สติปัญญาและความเพียรของตนเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไสยศาสตร์อาจช่วยสร้างความมั่นใจ แต่ความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาจากการลงมือทำของเราเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางเปิดตำราลี้ลับมาด้วยกันตลอดจนจบคลิป หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ท่านมองเห็นถึงเรื่องราวของไสยศาสตร์ในอดีตจนถึงปัจจุบันได้ว่ามีความเป็นมายังไง อย่างไรก็ตาม เรื่องราวในวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนอีกอย่าง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาอย่างยาวนานสำหรับวันนี้ประวัติศาสตร์ ป .สาม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ